สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ทางอู่เราได้ มาโชว์ผลงานการเทสคลัตช์ เพื่อนๆที่ประสบปัญหาคลัตช์แข็ง หรือใส่วีสองชั้นมามีปัญหาเนื่องจากมันแข็งเกินสำหรับวิ่งบนท้องถนน ในการใช้งานเข้ากรุงทงกรุงเทพมีปัญหา ทางอู่ผมได้แก้ปัญหานี้ จบ และก็ คลัตช์ผม แก้แล้วไม่แข็งจริง มือกด มือกดยังลงเลย ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจติดต่อได้ที่อู่ผม แล้วก็ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่า มันนิ่มจริงแค่ไหน อ่ะ เดี๋ยวดูครับ นี่ครับ ทดสอบโดยใช้มือ นิ่มจริง วีสองชั้นจริง
เดี๋ยววิ่งให้ดู
เดี๋ยวไปลองให้ดูครับ สองชั้นเปล่าเพื่อนๆ ถ้าสนใจติดต่อได้ครับ